ตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่เมือง ชื่ออะไรนะ Come si chiama quella città? Ecmer.
Grue de Roi.
No, non questa.
Quale?
Dove che
Aigues-Mortes.
Aigues-Mortes. เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ Aigues-Mortes ค่ะ
ตอนแรกนะคะก็คิดว่าจะไม่ไปต่อกันนะคะ เพราะว่าหลังจากทานอาหารกันแล้วก็รู้สึกอิ่มแล้วก็มันง่วงนอนค่ะ แต่ก็มาคิดว่าเออไหนๆเราก็มากันจนถึงนี้แล้ว แล้วครั้งนี้ก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เดินทางโดยรถยนต์ก็ได้ค่ะ เพราะว่าการที่เราไปสเปนครั้งนี้ เราก็ไปเพื่อที่จะเก็บของเพื่อกลับบ้านที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ก็เลยคิดว่าไหนๆก็มาแล้วก็ไปเที่ยวกันต่อก็แล้วกันค่ะ
Entrate nella rotonda, poi prendete la prima uscita.
ที่เมืองนี้นะคะเขาจะมีระบบการจัดการเรื่องน้ำหรือว่าการขุดคลองนะคะ ได้เป็นอย่างดีนะคะ ถ้าสังเกตดูดีๆนะคะ เมืองนี้จะมีลักษณะการขุดคลองคล้ายๆกับฝ่ามือแล้วก็นิ้วมือของเรานะคะ ก็คือว่ามันก็จะแยกไปตาม บริเวณเมืองต่างๆค่ะไปเพราะว่าเมืองนี้ก็เป็นเมืองเกษตรกรรมด้วยค่ะ แล้วเมืองนี้นะคะก็น่าที่จะเหมาะที่จะมาล่องเรือเพื่อพักผ่อนนะคะในช่วงวันหยุดนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีการทำนาเกลือด้วยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมองไกลๆนะคะ จะเห็นกองสีขาวๆนั่นก็คือ เกลือนะคะที่เขาผลิตได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาใกล้จะถึง หมู่บ้านโบราณนะคะ หมู่บ้านโบราณนี้นะคะจะอยู่ภายในตัวกำแพงนะคะ เขาจะมีกำแพงสูงใหญ่นะคะ กั้นไว้ล้อมรอบเลยค่ะ แล้วหมู่บ้านนี้นะคะก็จะอยู่ข้างในนี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงข้างในกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปข้างในปราสาทกันนะคะ ตามมาเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เข้ามาข้างในกันแล้วนะคะ
วันนี้นะคะไม่ค่อยจะมีนักท่องเที่ยวเลยค่ะ ผู้คนค่อนข้างจะ บางตานะคะ ก็มีประปรายอาจจะเป็นเพราะเป็นช่วงที่ราคาน้ำมันก็ค่อนข้างจะแพงขึ้น
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในช่วงของระหว่างสงคราม เนาะยูเครนกับรัสเซียด้วยค่ะ ก็เลยทำให้มีนักท่องเที่ยวออกมาเที่ยวกันค่อนข้างน้อย และอีกอย่างหนึ่งก็ช่วงนี้ก็ไม่ใช่ช่วงเทศกาลแห่งการท่องเที่ยวด้วยค่ะ อาจจะต้องรอประมาณ เดือนพฤษภาหรือว่ามิถุนาเป็นต้นไปค่ะ
ไม่รู้ว่า มันจะเดินขึ้นไปตรงที่เราอยากจะขึ้นไปได้ไหม เขาเปิดให้เข้าหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองเดินหาดูนะคะว่า จะเข้าไปข้างในได้ไหม หรือว่าจะขึ้นไปข้างบนได้ไหมคะ ticket เนี่ยค่ะ ต้องซื้อตั๋วก่อนค่ะ
ตามที่รู้มาคร่าวๆนะคะว่ากันว่าใครที่มาที่นี่นะคะแล้ว โยนเหรียญลงไปใน ปล่องนี้นะคะ จะทำให้เราได้กลับมาเมืองนี้อีกค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าข้างในกล่องข้างในบ่อนี้นะคะ ก็จะมี ไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10ที่เป็นยูโรอยู่ค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ หลังจากที่เราชมชั้นหนึ่งกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นบันไดไปชั้น2กันนะคะ บันไดขึ้นชั้น2นะคะ ก็จะเป็น บันไดเดินขึ้น วนขึ้นไปแบบนี้นะคะ เป็นบันไดเหมือน รูปหอยค่ะ
โอ้ อันนี้คือบ่อน้ำนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ไม่แน่ใจมีน้ำหรือเปล่าโอ้ลึกมากๆเลยค่ะ โอ้ไม่กล้าก้มมองเลย
นี่แหละค่ะเพื่อนๆเวลาที่เรา ไปเที่ยวเมืองตามเมืองต่างๆนะคะ เราก็มักที่จะชอบดู อะไรที่เป็น เมืองเก่าหรือว่าของในท้องถิ่นนั้นๆนะคะ อย่างเช่นพิพิธภัณฑ์หรืออะไรพวกนี้ค่ะ ก็มักจะพากันไปดูค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาถึง ชั้นที่2ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เราอยู่ชั้นล่าง อันแรกอะค่ะ
นี่ค่ะภายในผนังนะคะเขาก็จะมีเขียนบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ไปให้สำหรับผู้ที่สนใจนะคะว่า ปราสาทนี้หรือว่าเมืองนี้มีความเป็นมายังไงค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็จะขึ้นไปสู่ชั้นที่3กันค่ะ
ชั้นนี้นะคะก็จะเป็นชั้นบนสุดค่ะ ก็คือจะสามารถมองเห็นวิวได้รอบๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือ เป็นคลองนะคะ เป็นแม่น้ำที่อยู่รอบๆเมืองนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะมี คลองนะคะ ก็จะแบ่งเป็นเส้นๆนะคะ เหมือนกับนิ้วมือของเราเลยค่ะ แยกไปทางนั้นบ้างทางนี้บ้างนะคะ
กล้องส่องดูบริเวณรอบๆนะคะ ก็สามารถจะมองเห็นได้ชัดๆนะคะ เขาก็จะ มีช่องหยอดเหรียญนะคะ 1 ยูโรหรือว่า 2 ยูโร แล้วเราก็เข้าไปส่อง แต่เราไม่ได้หยอดเหรียญนะคะ เราก็ดูด้วยสายตาเปล่าของเรานี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็พาชมโดยรอบๆแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะ ลงไปข้างล่างกันค่ะ เดี๋ยวไปเดินในเมืองเก่ากันต่อนะคะ เดินขึ้นแล้วก็ต้องเดินลงนะคะ ตอนนี้ บันไดรูปหอยค่ะ เราก็จะค่อยๆเดินวนลงไปอย่างนี้นะคะ เดินเร็วไม่ได้กับเวียนหัวนะคะ มาเดินบนกำแพง ของหมู่บ้านของหมู่บ้านใช่กำแพงของหมู่บ้าน มาเดินบนกำแพงของหมู่บ้านแล้วก็ไม่มีอะไรให้ดูนะคะ เพื่อนๆนอกจากเสาทีวีค่ะ แบบสมัยโบราณแบบบ้านเรา เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เสาทีวีบ้านเขาก็ยังมีอยู่ค่ะ
ทุกๆหมู่บ้านนะคะ เขาก็จะมีโบสถ์ค่ะ แล้วโบสถ์ก็จะมีระฆังเหมือนกับบ้านเราที่มีกองเพลนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ใจกลางหมู่บ้าน นะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีโอ้ร้านอาหารเยอะแยะเลยค่ะ ไม่รู้จะลืมร้านไหนดี น่านั่งทุกร้านเลยค่ะ ตอนนี้ประมาณ4 โมงเย็นนะคะ โอ้สวยมากค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะก็พาเพื่อนๆชม กัน เกือบๆทุกซอกทุกมุมแล้วนะคะสำหรับวันนี้หรือว่าคลิปนี้ก็คงจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวมาชม เมืองเอ็กมอร์ได้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ